น้อมศิระบังคมบรมบาท น้ำตาหยาดหยดรินทวินหา พระวรกายเลือนลับกับเวลา แต่ตรึงตราแนบประทับกับหทัย หอมกลิ่นกรุ่นละมุนพามะลิน้อย ปวงข้าบาทบรรจงร้อยถวายให้ นับแต่นี้จักโรยราด้วยอาลัย แผ่นดินไทยเหงาเงียบแสนเยียบเย็น เสด็จสู่สวรรคาลัย ผองพสกนิกรชาวไทย น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทสามเศียรจำกัด
ตัวดิฉันคือมหาราณีใหญ่ อยู่ในดงพญาไฟห่างไกลลับตา มีเสือช้างเป็นทหารบริวารมากหนักหนาอยู่เดียวเปลี่ยวอุราพาให้กลุ้มใจ จะทำยังไง จะทำยังไงถึงจะได้คู่เชย เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์ รักโลภโกรธหลง ร่วมวงพัวพันช่วงชิงแก่งแย่งขัน แผ่นดินลุกเป็นไฟ เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา เรื่องโบราณนานมาไม่ใช่นิทานปรำปรา
เราแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คื สตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทายเพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย
อสูรวารินเฝ้าขันลึกลับและอยู่ใต้พื้นดิน วารินยักษ์ใหญ่ใจไม่เอ็นไว้ใครริษยา ยังรู้ทุกเรื่องราวว่าชีวิตคือมายาคันปากอยากเล่าโอ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนฟ้าผ่า
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย ขันแก้วนพเก้า
มณีแดงต้องเป็นของข้า
วาลิน วาลิน เอามาช่วยกันหน่อยสิ วาลิน
มณีแดง
มุกดา มุกดาไม่ต้องห่วงนะเราจัดการเอง
ดูนั่น
ครั้งนี้ข้าจะไม่ยอมเจ้าอีก จะเอาอัญมณี ต้องผ่านข้าไปก่อน ขันแก้ว
ส่งอัญมณีมาให้ข้า
เวทป้องกัน เจ้าไม่มีวันเข้ามาได้
<laughs> เจ้าแน่ใจเหรอ เจ้าลืมไปแล้วหรือไง ว่าข้ามีโกเมน <laughs> มณีแดงของข้า
พลังเกินเกณฑ์
ไม่นะ
เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมนพเก้า ใช้สองพลังในคราเดียว เจ้าทำได้หรือยังไง
มีพลังนี่มันสนุกจริงๆ นี่ข้ายังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำ โอ้ย คิดว่าจะแน่
ขันแก้ว
อุ้ย
ครั้งนี้เจ้าชนะแล้ว เจ้าเก่งมากเลยนะขันแก้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย มากอดข้าทำไม แล้วครั้งนี้อะไรทำอย่างกับเจ้าเคยเห็น
ไม่ เราไม่เคยเห็นจ้ะ ขอโทษนะ
นี่ นพเก้าเป็นยังไงบ้าง
กำลังเสียใจอยู่ไหมคะ
โธ่ นพเก้า
เสียใจเรื่องมณีแดงด้วยนะ
กินน้ำสักหน่อยนะ
ขอบพระทัยเพคะ น้องสับสน ถ้าน้องส่งอัญมณีให้ขันแก้วตั้งแต่แรก มณีแดง ก็คงจะไม่ต้องตายใช่ไหม
พี่ก็ไม่รู้ ไม่มีใครล่วงรู้ได้ แต่น้องไม่ได้ทำไปเพราะความชั่วร้ายมันโยคีดำ น้องแค่อยากให้ทุกคนกลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้ง ถึงจะไม่มีใครเข้าใจน้อง แต่พี่เข้าใจน้องนะนพเก้า
เจ้าพี่
มณีฉาย
เราไม่อยากคุยกับเจ้า
เดี๋ยวก่อน ข้าขอโทษ ตอนนี้ข้าอาจยังไม่รู้วิธีพาอัญมณีออกมาจากขันก็จริง แต่ข้าสัญญา ข้าจะหาวิธีเอาอัญมณีมาคืนเจ้าให้ได้ เจ้าพูดถูก ข้าผิดที่ทำให้เจ้าต้องเสียโกเมนไป แต่ข้าสัญญา หลังจากนี้ข้าจะไม่ทำให้เจ้าต้องเสียอัญมณีเม็ดไหนไปได้อีก
ขอบใจนะ แต่ว่าเม็ดต่อไปข้าต้องได้แล้วนะ เจ้าได้ไปทั้งสองแล้ว เพื่อนเรายังไม่กลับมาสักคน
ได้สิ ดีกันนะ
อืม ก็ได้
เฮ้ย โอ้ย โอ้
นี่จ้ะ เชิญพวกท่านพักผ่อนกันตามสบายเลยนะจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
หลบมุมทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้ายเปียก
เฮ้ย ก็เปียกอะสิ ก็ถ่ายเบาอยู่อะไรของเจ้าเนี่ย
ตายแล้ว จริงเหรอจ๊ะ
โอ้จริงอะดิ แค่นี้ไม่รู้ไงเป็นผู้ชายภาษาอะไร เลอะหมดละ
เปียกเลยขอโทษจ้ะ ให้เราเช็ดให้ไหมจ๊ะ
โอ้ยพอเลย
เจ้าล่ะ
เออไม่ต้องมายุ่งกับข้าเลยนะ ข้าดูแลตัวเองได้ ไปก่อนดีกว่า
ขันแก้ว เจ้าจะไปไหน
ไปอาบน้ำสิ มาเร็ว
ฮะ เราเนี่ยนะ
จะนอนเปียกแบบนี้ไง
จ้าจ้าจ้า
อ้าว นี่มานพ โดนมาดิเร็วน้ำกำลังเย็นสบายเลย
จ้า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 
อ้าว ทำไมเจ้านุ่งผ้าแบบนั้นน่ะ โอ้ยผิดแล้ว รอแป๊บ โอ้ย มาใครเห็นก็จะว่าเจ้าบ้าเอา นี่
อย่าขันแก้วอย่า
อะไรอยู่เฉยๆมานี่
อย่ามายุ่งกับเราเราจะห่วงแบบนี้ขันแก้ว
บอกให้อยู่เฉยๆ
อย่า